เอาหอมหอมหน่อยไม่ได้ป่ะ ไม่ให้หอมป่ะ ว่าขอหอมหน่อยดิวะโอ้หอมหน่อยหอมหน่อยพี่คิวลูกหอมหน่อยหอมหน่อย หอมก่อนลูก นานนานนานๆหน่อยโอ้ยเอาใหม่เออ ฮะ เอาลูกไผ่หอมเนี่ยลูกไผ่หอมเนี่ย ลูกไผ่หอมนะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สุขิโตโหนตุอโลคาโหนตุ โสติโวโหนตุสัพพทา สุทธิจิตจังสุทธิกัมมัง สิทธิโลโภ ชโยนิจัง สิทธิจิตจังสิทธิกัมมังสิทธิลาโภชโสยโสนิจัง สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สัพเพกาเมจรุเปคิริสิขรัตเตจันทริเควิมาเน ทีเปรัตเทจักขาเมตรุวนะคหาเนเคหะวัตุมิเขเต ภุมมาจยันตุเทวาสรทลวิสเมยกาคันตปนาคา ทิทันตาสันติเกยังมุนิวรตวนังสาธุเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกโลอายัมปทันตา ธัมมัสสวนกโลอายัมปทันตา ธัมมัสสวนกโล อายัมปทันตา สาธุภูมิเทวดาก็ดีภูมิย่าพ่อปู่ก็ดี ภูมิบ้านภูมิเฮือนมือนี่ก็ดีเด้อเออพ่อใหญ่ตู้แม่ใหญ่หวันหรือว่าพ่อใหญ่แม่ใหญ่ที่รักษาบ้านสายเฮือนอยู่นี้เออมื้อนี้ก็เลยมีการ อ่า สมรส นายกิตติพงษ์เออมื้อนี้สิได้เข้าเป็นคู่หัวผัวเมียกันโดยแท้จริงเด้อมื้อนี้เด้อ เออก็ขอให้ปกปักรักษาลูกหลาน อ่า โลโลโล อาบัดนี้ตั้งใจฟังเด้อถ้าผิดพลาดหม่องใดก็ขออภัยปะพรบัววอนเวียนวิเศษอาดิเรกเตโชชัยตุภวังชัยมังคลัง ตะโตโลมังสุขังพลังอาวหาวิวาโห ชัยตุชัยมหามงคล วันนี้แม่นมือดีวันนี้ถือเป็นวันอมตะโชคโตกใบนี้แม่นโตกไม้จันขันอันนี้แม่นขันไม้แก้ว คุณนางตุนแต่งแม่นแล้วจึงได้แต่งผ้าขวัญอยู่ซ้อนร้อนใส่ลาย มีทั้งฝ่ายผูกแขนแหวนใส่กอยปัดซอยซอยสังวานอาหารหลายที่เลียมา สัพพพรสู่สู่อันพุทธผู้พันและมากีบ เฝ้าวังหีบเดาดามาล่าหอมอวงเอาเหล่ากองแก้วใส่ผ้าพวน ทวนกันมามวนเก่าเขาต้นกล้วยใบสีมีทั้งไข่หน่วยดีเกียงปอด พระยอดไทยผัดกยานองค์มาแต่เมืองฟ้า วัดเว้นนาสื่อขุนศรีคุณพันสมศรีสันงามสะพาดท่านจึงมีพระอาจอาจาผมสิทธิยายชัยพรบัววนเอเวนวิเศษ อดิเรกเตโชชัยตุภวังชัยมังคลัง ดังนี้เป็นไว้ ขันดอกไม้ยกขึ้นเพียงตาขันสมมาลุงตาเจ้าโคดโปรดเขาไว้เงินขาวลูกสาวพกลูกสาวกลางและลูกสาวลา เพิ่นขาดค่ามากบ่แค้นดีหลีปุ่นเป็นมีพ่อแม่ทั้งเท่าแก่ ตายายฝนไว้ห้ำปีใหม่ ฟ้าห้องห้ามเดือนสาม ห้องห้ามเดือนสามฟุ้งเบาห้ามมาห่มนั่งงามกว่ากวง บ่ได้ห่างเป็นกองขอเป็นดองงักเงงลูกแก้วกิ่งไปยังประสงค์ ทุงตายายเบื้องลาเบื้องโกเจ้าหูแล้วตกแต่ง